มื้อนี้เสนอเมนูคั่วหนูเด้อครับ ก่อนอื่นตำเครื่องก่อนครับพี่น้อง ใส่ข่า พริกแห้ง ตะไคร้ กระเทียมนำครับ ตำครับพี่น้อง ตำให้ละเอียดเลยครับ แฮ่งละเอียดเท่าใดแฮ่งดีครับผม ตำลงไปครับ ระวังครกแตกครับพี่น้อง ตำให้ละเอียดเลยครับผม เสร็จแล้วตั้งหม้อนะครับเด้อ ตั้งกระทะ ใส่น้ำมันครับผม น้ำมันเดือดแล้วก็เอาเครื่องที่เราตำเด้อครับพี่น้อง ลงไปเจียวครับ หอมๆ เลยครับ ไฟปานกลางเด้อครับพี่น้องเด้อ ไฟปานกลางครับผม เจียวให้เครื่องหอมๆ พุ้นละครับ เครื่องหอมแล้วใส่พริกแกงลงเด้อครับพี่น้อง พริกแกงเผ็ดเฮาเด้อครับเด้อ ใส่น้ำนำจักหน่อย ไฟปานกลางคือเก่าครับผม เอาจนหอมพุ้นละครับพี่น้อง หอมๆ เลยครับ ปรุงเครื่องปรุงหยังพร้อมเลยเด้อครับพี่น้องเด้อ ใส่น้ำปูน้ำปลา ผงชูรส น้ำตาล นี่ครับ ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง เฮาก็เอาหนูลงเลยเด้อครับพี่น้อง ไฟปานกลางคือเก่าครับ เอาหนูลงครับผม คนให้เข้ากันครับพี่น้อง หนูลงคนให้เข้ากันครับผม บัดนี้ก็ถ่าจนสุกพุ้นละครับพี่น้อง ไฟปานกลางเด้อครับเด้อ ตั้งไว้จนสุกพุ้นละครับ มันสิหอมพี่น้อง ใบมะกรูดหยังก็ใส่ลงไปเด้อครับพี่น้องเด้อ ขั้นตอนนี้ พอสุกแล้วเราก็ใส่ใบกะเพราครับพี่น้อง ใส่ใบกะเพราหอมๆ ครับผม ใส่กะเพราหอมๆ คนให้กะเพราสุกครับพี่น้อง อันนี้ปรุงเครื่องปรุงหยังให้แซ่บๆ เลยนะครับพี่น้องเด้อ นี่ มักรสใดก็ปรุงเลยครับ นี่เสร็จแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ พร้อมตักไปเสิร์ฟแล้วครับพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ข้าวเจ้าฮ้อนๆ ได้การเลยครับผม แซ่บๆ ครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับเด้อ ฝากเป็นกำลังใจนะครับผม